Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และตัวที่โดน nerf ต่อมานี่จะเป็นตัวของ Enzo นะครับ เพราะมันเทพเกินไปนั่นเองสำหรับ skill สอง เวลาที่เพื่อนๆนั้นเกี่ยวหรือว่าฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ลดคูดง cooldown แล้วแต่ว่า ในเรื่องของที่มันโดน nerf มาใหม่นะครับ คือ patch ก่อนอะเวลาที่เราปักด้วย ulti ใช่ไหมอ่ามันก็จะเออ มันก็จะมี cooldown skill สองนะครับที่มัน อยู่นิดนึงอ่ะแต่ว่ามันนานขึ้นนะครับผมประมาณนี้แต่ละ skill สองแล้วก็ ultimate นะครับปกติเนี่ย cooldown มันอยู่ที่สองวิใช่ไหมตั้งแต่น่าจะเลเวลแรกนะครับแล้วก็มันจะลดลงเห็นเขาบอกว่าลดลงอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเลเวลนะครับอืมประมาณนี้แล้วก็ nerf มาใหม่อ่ะ มัน fix สองวิตลอดเลยเออ ประมาณนี้ฮะ ulti ก็ถามว่า patch ก่อนมันสไลด์ได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้ว patch นี้ก็ อาจจะ fix สองวิอาจจะ fix สองวิสองวิสองวินะครับประมาณนี้ แต่ ด้วยของการที่เราแต่ก่อนไม่เล่นสาย rework ใช่ไหมเล่นเป็นสายปกติมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับมา เจอผู้เล่นเทพๆนี่มันก็เก่งอยู่แล้วแต่นั้นมัน rework มาแล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะเก่งเหมือนเดิม
ของเราถูกโจมตี
พิกเกอร์ <laughs> ไม่ถึง เพื่อนเล่นนะครับโอ้โหอย่างนี้เพื่อนมาอย่างนี้สบายครับ พอตาย โอ้ตัวดักแต่ไม่เป็นไรวีเอ็กซ์ยูแก ไอ้เคียแล้วกลับบ้านเลย ถ้าใน offlane เล่นได้โอ้โหในโรมมิ่งเพื่อนๆไม่ต้องมีปัญหานะครับ ระดับเทพเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดูว่าตอนเราปะติใช่ไหมถึงสอง แต่ว่าเราเหวี่ยงโดนป่ะ เราเชื่อมโดน เดี๋ยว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 รอปะทีโอ้ เยียด แต่ก็มาอยู่นะเออแต่มันก็งงว่ะ ในเรื่องการ nerf skill สองเดี๋ยวต้องรอทีครับ รออีกหลายๆจังหวะ บอกว่าหลายๆจังหวะอะไรอย่างงี้
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อ แล้วก็น่าจะในเรื่องของเวลาที่เราฆ่าอะไรอย่างงี้แล้วเป็นนู่นเป็นนี่อ่าที่เราเหวี่ยงโซ่เข้าไปนะครับแล้วก็ลดลูกดง cooldown skill สองด้วยนะครับ เหวี่ยงใช่ไหม เหวี่ยงใช่ไหม เรา อุ้ยทำไมมันสไลด์มาติด อ่ารอเหวี่ยงให้เพื่อนรอเหวี่ยงรอเหวี่ยงรอมานี่เลยมานี่เลยมานี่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 เข้าป้อม เบิบ <laughs> แล้วก็จับ แล้วก็เหวี่ยง โอ้ยมันมัน ถ้า ถ้าไม่ได้อ่านเพจหรือว่าถ้าไม่ใช่ผู้เล่นของ Enzo ที่เป็น main นะครับผมคิดว่า มันก็เหมือนเดิมเออโดยที่ ใช่ไหม เออถ้าผมไม่ได้เป็น main Enzo แล้วเล่นแบบไม่ได้อ่าน patch อ๋อเชี่ยตัวมันเทพเหมือนเดิม ประมาณนี้เลย อืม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  เพราะถ้าไปเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งเราจะใส่พวก rune golden อ่า Protect Spirit หรือว่า Dragon Claw หรือว่า โคเวสอะไรก็แล้วแต่นะครับแออมันก็ตัวมันแข็งขึ้น นี่ก็จะเป็นสาย damage นะครับ โอ้โห โลโลโลไอ ล่าป่ะเพื่อนออกล่าแบบเราบอกออกล่า เราแบบว่าออกล่า โอ้ย เอาเรื่องฮะ ถือว่าจะว้าพุ่ม ขอได้ไหมถือว่าเพื่อนกันอ๋อ เพื่อนมีปลาฟ้าเอาไปเลย เรามีเรามีแต่เอ็นโซสาย offlane ต้องบอกเลยว่าใช้ mana อย่างเปลืองนะครับ ไม่ใช่อย่างเปลืองเรียกว่าโคตรเปลือง อืม มาเรากินุษ ก็วันนี้ลงสายเหมือนเดิมแล้วก็ตื่นสายช่วงนี้นะฮะแล้วก็ นั่นแหละ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ stream แล้วเจอ ไปดู stream ตาเอกมาแล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันเกิดแฟนผมพอดีนะครับ อืมก็ นี่เลยไม่ได้ไม่ได้ซัด สไลด์ไม่ได้เลยตัวมันแบบว่ากระโดดขึ้นบนเอื้อตึงจัด เอ้ยเอื้อตึงจัดทั้งเกมเลย มันจะรู้อ่ะ อันนี้ rune ผมใส่มาเป็น rune ตีไวเลยนะเพื่อนๆแบบว่า rune rune ยี่หกอ่ะ เอ๋ คิดอะไรไม่ออกใส่ rune ตีไวอย่างเดียวตีไวยี่หกเอาจังหวะที่ฉันจัด ส่วนนะ ส่วนนะ มาว่ะได้ไฮไลท์ละวันนี้ save highlight highlight อ่ะเอ้ย โอ้ไม่มาดีได้เลยนะเนี่ยพูดตรง แอบเสียดาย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 อยู่ไหนครับเนี่ยโอ้ข้างล่างมานี่เลยเราปักด้วยอันติปั๊บลากมาโอ้โห เรื่องแผ่นดินสั่นสะเทือน โดนครับ ว้า ฟิกเกอร์ออกไปทิ้งระยะ อันนี้เป็นมาจ้า roam นะครับเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยที่เป็นมาจ้า roam ปกติจะเป็นแบบว่า mage offlane อะไรอย่างงี้เนาะ ทิ้งอีกา นายคิดว่านายเป็นแบบคาวซีโร่อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> นายคิดว่านายเป็นเกนจิอย่างเงี้ยเหรอ มาเจแต่ตัวที่เราสไลด์กลับไม่ได้วะ เฮ้เฮ้อ้อยว่าไงจะ เฮ้ย อ่าผมมีจับแล้วปั๊บเหวี่ยงกลับมาอย่างงี้ อะไรอ้าวอ้าวอ้าวแต่ถอยมาหลังแล้วก็ถอยกลับดิเฮ้ยเราก็แบบว่า mobility เราเอาเรื่องอยู่นะครับ อืม ภาพประจำ Enzo แต่ก่อนเราแค่แบบว่าตรงสไลด์นู่นสไลด์นี่ครับผมคิดว่ามันก็ยังเล่นโอเคเหมือนเดิมเอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับอืมยัง พูดง่ายก็คือ ภาษาเพื่อนเลย กวนตีน สวัสดีครับ ป่าเราป่าเราก็เทพนะครับ ตอนนี้น่าจะสบายหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าตีป้อมป้อมป้อมสวยเทวนัทป้อมเอ๋ป้อมเดียวตอนนี้ เวียงกลับมาสไลด์โอ้ ตัวสวนเอ๋โอ้โหกูไม่ได้ทำอะไรมาเพื่อน คือในภาพ ภาพตรงเมื่อกี้ผมคิดว่าเราลากมาจาใช่ไหมมาจ้ากลับมาแล้วก็ สไลด์ทะลุเข้าไปตีอีกที คือมันใหญ่เกินไป เวทนะครับตรงนี้ เอ๋ ถึงว่าโอ้ถึงด้วยครับ อ่าแสดงว่าเราลากมาฟาร์มคีตรงนี้ได้เลยครับ ผมก็ไม่เล่น Enzo เลยใน patch ก่อนไม่ค่อยเล่นเลยแค่รีวิวเฉยๆนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโรมมิ่งแล้วก็ ป่าอะไรที่เขาเล่นไปสำหรับ patch ก่อนนะฮะ แต่ patch นี้มาจ้ามาผมก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฟก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะขึ้นนะครับ อยากได้ไวเลสว่า แต่ โอ้โหตาเขปักเลยแล้วกัน อ่ามีกูดาวของวิธีคิวสองอยู่แล้วแต่ว่าเราสไลด์มาตรงนี้กดจูปิเชอร์ให้ตัวแข็งขึ้นมาก่อนถอยมาครับแต่วันนี้เรา เราพาเพื่อนมาตายครับ ไงเซ่ ไอ แคนนอน attack the target มาดิมาดิ อ้ายเราไปฝั่งคีไปว่า ตีตี เอ่อน่าจะว้าวมาทางนี้เพื่อนเฮ้ยมันลงแบบนี้เลยทาซาน นั่นแหละเพื่อนมาฝั่งนี้หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งก่อนมาหนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่งก่อนไว้เลยเพื่อนหนึ่งหนึ่งก่อนขอร้อง กูบัก
โจมตี
ไปเลย ในเครื่องของไอเทมนะผมก็ขึ้นเป็นพวกลองกินูตคูดาวอ่าดิปเทอร์คูดาวแล้วก็ออมิอาร์มาสายแรงนิดนึงเดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าเราจะเริ่มออกเป็นพวก สาย ถึกๆขึ้นมาหน่อย มานี่อืมจะสไลด์แล้วมีฟิกเกอร์โอ้โห คือมีแบบสิบอันก็ไม่พอบอกเลยถ้าเอ็นโซแบบว่าหลุดเดี่ยวโรนัลโดวันนี้แบบว่า no ego no ego แล้วประมาณสไลด์ไป no ego เลือดไม่ลดเลยว่ะมาจ้า มีเลือดสิบห้าทีแบบนี้ ทีมเราตายหมดครับ ฝั่งเขาเหลือสามว่าเราเหลือสองป่ะ ตื่นหรือยังครับเนี่ย รู้สึกว่า จะเกาะไม่ลดว่ะ โอ้ตีอยู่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  ตีอยู่เลือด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  ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ อ่ากอดลีกอดลีกอดลีเพื่อนคนก่อนกอดลีกอดลี เปิด มีตัวเกิด งัด โอ้ไวเลสมันฟรีว่ะมันอยู่หลังสุดเลยอ่ะเข้าไปสุดท้ายเลยครับแต่ว่าโบราณเราน่าจะได้อยู่ สไลด์มาหนึ่งทีครับเก็บแตกไหมเพื่อนเก็บแตกกับคลิปอ้าว โอเคตอนนี้มามีกดสะท้อนมีทอยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมเสิร์ฟพร้อมสุยพร้อมลุยกับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมออกกดสะท้อนนะเว้ยเพื่อน มึงสไลด์จีกูทีเดียวครึ่งหลอดเลยเหรอเอาดี โอ้ชิบหายแล้วป่ามได้สอง ผมว่าผมหนึ่งหนึ่งกับไอ้นี่ไหวว่ะ หนึ่งหนึ่งกับอ้อยไหวเว้ยแต่ว่า ชิบหายดุดเดียวแล้ว สไลด์มาข้างหลัง ตายตายแล้ว นาทีที่ฟอร์ข้ามบุกครับ โหดมาหนึ่งแล้วโอ้โหสองไม่โดนอ้าว เอาแล้วซอยซอยแล้วฟิกเกอร์มาฝั่งนี้ มียกแล้วกดโอฟโลกครับฝั่งตรงข้ามได้กอตเยอร์ไปเนี่ยเพราะฉะนั้นโอ้โหโอเคเลยสวนไปหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่า ฝั่งเขาพลิกกลับมาเอากอสเลเยอร์เพื่อที่จะขึ้นบ้านได้ครับ แล้วมาดูทางนี้มากด ulti เพื่อแคนนอตเพียชาเกตแต่ว่าน่าจะไม่ไหว มาจ้ายืมไม่ไหวครับตรงนี้ด้านล่างโดน solo queue ไปสำหรับอันเลยครับ หลบ skill สองเข้ามาตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค น่าจะเป็นทางของเราครับตอนคือละมาณตอนนี้แพ็กเสียงเขาบอกว่าทางที่ดีที่สุดก็คือทางตรงจัดไปนอกนี่ทางตรงนี่ทางตรงกลางนี่โอ้ เอ่อมันได้มันได้เวียงเวียงเวียงล็อก ไม่ต้องอยู่กับเพื่อนผมแต่ว่าผมจะ solo queue ในจังหวะนี้สับของก่อน เออ ดีโซ่เลยยาว ไอ้นี่มันพลิ้วว่ะ เฮ้ย ตึงอยู่แล้วเกมนี้โอ้โหแต่ได้ไปเลยแล้วเพนตี้มาแล้วครับกล้าเล่นเลยกล้าเล่นเลยตอนนี้กล้าเล่นเลย แต่ว่าสับของไม่ได้แล้วตอนนี้ เคียวก็ยังต่ำก็หกร้อยต้นๆนี้ครับ หอยดีกว่านะตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ โอเคก็เคลียร์เลยจากในล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับรอขึ้นบ้านอีกทีก็อสเลเยอร์ของเขาก็หมดแล้วพวกเผาเผา buff เผา buff หมดแล้วเอ๊หมามงหมาม่วงหมดแล้วครับ เจอกูเกี่ยวว่ะ ติดเกี่ยวแต่ได้อยู่ อ่าหลบขวา ดึง ช่วย
Enemy has been defeated.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไม่ต้องไม่ต้องละเออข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 อ <laughs> ขอละกันโอ้โหเกมนี้ตึงๆเลย โอ้ตึงแต่เช้า โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Enzo ที่เพิ่ง เนิฟ มาใหม่นะครับผมผมคิดว่า เนิฟ เลนเล่นได้ขนาดนี้ support ไม่ต้องพูดถึงนะครับเทพเหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผมวันนี้ตื่นสายจริงเออเพื่อนๆตอนนี้น่าเข้าเรือเข้าเรียนไปแล้ว